จริงป่ะฮะ
เออ
เฮ้ยเร็วดิ เอาเลย
คู่รักแห่งปี กีและหนิม กีแสดงเป็น อูด และหนิมแสดงเป็น ติ่ง
คู่รักวายป่วน พบกับว่าน แสดงเป็นชโด พบกับฝ่ายหญิง สาวสวยขาวเตี้ย แสดงเป็นใบคอย ในละครเรื่อง พ่อปลาดุกแม่ปลาช่อน ไปเลย ปิดปิดเลยปิดปิด
ปิดปิดเพลง ไม่
ปิดปิดปิด ติงจ๋า
จ๋า
ติงจ๋า
จ๋า
พรุ่งนี้ พี่อู๊ดต้องไปทำงาน ที่หัวหินน่ะ
ไปทำงาน
สามวัน
สามวันเลยเหรอ
ไปทำงานแบบว่า คืองี้เจ้าเจ้านายพี่นะเจ้านายพี่บอสบอสเขาสั่งว่า ให้ไปสัมมนากันเยอะ
พี่ก็ทิ้งไอ้ติ่งอยู่คนเดียว
ๆแหม ที่พี่ทำเนี่ยนะ ก็ทำเพื่อครอบครัวเรานะ เพื่อลูกของเราที่อยู่ในเนี่ย พี่ยังไม่เคยไม่นอกใจหรอก
แน่ใจ
อยู่กันมากี่ปีแล้วโอ้โห
นอกใจตลอด
ไม่เคยเลยนะ สักครั้งหนึ่งเรื่องผู้หญิงเนี่ยไม่มีอ่ะ
มีแต่เรื่องผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชายเนี่ยมาแหมมันจะมีเมียได้ยังไงใช่ไหมถ้าอย่างนั้นน่ะ เรื่องผู้หญิงนะไว้ใจไว้ใจนะ
ก็ได้
แล้วเดี๋ยวพี่ไปทำงานสามวัน เดี๋ยวรีบกลับมานะ แล้ว เดี๋ยว ซื้ออะไรมาฝากที่หัวหินนะ นะเดี๋ยวพี่ไปเลยนะดูแลตัวเองนะ อย่าให้ลูกดิ้นเยอะไปแล้วนะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้ะ
เลิศอยู่ ตูด ตูด เฮ้ยรับดิตูด
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ใครครับ
ที่นั่นที่ไหนอะ
นะ
ที่นั่นที่ไหนอะ
ใครอะ
สั่งแก๊สหน่อยดิ
เอาแก๊สเหรอ ใครวะ
เฮ้ย จำเขาได้เปล่า
เขาไหนอะ
เขาคงไม่ใช่
แหมจำได้สิจริง
เอ้ยชะโด
อืมคิดถึงฮาโดเหรอ
เออจะชวนไปเที่ยวหน่อยอ่ะ
เอ้ยจริงเหรอ
อืม
อืมแต่เราก็เลิกกันมาตั้งนานแล้วนะ
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกมันไม่สำคัญ
อืม จริงๆจริงๆตอนนี้ฮาโดก็เหงาเหมือนกันแหละ
งั้นเดี๋ยวมารับเลยนะ
ตอนนี้เลยเหรอ
เออ
โอโอเคโอเคจ้ะ
ไปคอย โอ้ยคิดถึง
รอตั้งนาน
รอนานไหมอะ
รอตั้งนานทำไมมาช้าอย่างเงี้ย
รถมันติดมากเลย
ไปทำอะไรอยู่อะ
ฝนมันตกอ่ะ
หิวข้าวแล้ววะ
เขารีบมาจากบ้านแล้วนะ
หิวข้าวแล้วพาไปกินข้าวเลย
โอ้ยรอจนยุงกัดเลยนะเนี่ยแหมกัดจนแขนโตเลย อืม แต่ยังน่ารักเหมือนเดิมนะเนี่ย
หิวข้าวแล้วพาไปกินข้าวหน่อย
กินไงเดี๋ยวพาไปกินอยากกินอะไร นี่ร้านอาหารในรีสอร์ทเนี่ยนะ พี่ว่าร้านนี้ดีกว่าริมน้ำด้วย อยากกินอะไรคะ
อืม
เอาใจทุกอย่างเลยคิดถึง
พี่อู๊ดสั่งให้หน่อยดิ
พี่อู๊ดเหรอ พี่อู๊ดรู้ใจ อย่างเงี้ยชอบกินลาบเลือดใช่ไหม
พี่อุ่นรู้ได้ไงอ่ะ
แหม ก็ พี่รู้ใจใบข่อยคนเดียวเท่านั้นแหละใช่ไหมอาจ๊ะ
เฮ้ย ดมนี่มัน
เดี๋ยวพี่สั่งให้ลาบเลือดอะไรอีก
อย่างเดียวก็พอแล้วอ่ะไม่ต้องลำบากหรอกอย่างเดียวก็พอแล้ว
ซกเล็ก ฮะ ไม่พอหรอก
อากาศดี
อยากให้กินเยอะๆ
นะ
อยู่ตรงนี้รอกันนะเข้าห้องน้ำก่อน
อยากให้มีความสุข
พอแล้ว
ไปห้องน้ำเหรอ
ถึงนี่พามาเที่ยวหัวหินเป็นไงบ้างชอบไหม
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวฮาโดดมดอกไม้แถวนี้นะ
สวยชอบ
<coughs> ดมไปก่อน
สวยไหมโรงแรมนี้นะห้าดาวเลยนะ รู้เปล่า
สวยเจ๋ง
อืมงั้นเดี๋ยวพี่สั่งอาหารให้
เดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนปวดฉี่แล้วอะ
จ้าเดี๋ยวรอนะ
อืมอุ๊ย อะไรเนี่ย ชนแล้วก็ไม่ขอโทษอ่ะโอ๊ยเจ็บ
จากดูตามมาตาเดือง
อะไรอ่ะ โอ๊ยเจ็บมาก โอ๊ยเจ็บ บ้าดิ โอ๊ยเปื้อน เพื่อนหมดเลย
ตูด ตูด
ใครมาเนี่ย ไม่รู้เป็น
ตูด
เหรอ
ฮัลโหล เป็นไงบ้างจ๊ะ ฮัลโหล
ใครเป็นอะไรใครเป็นอะไร
ฮัลโหลฮัลโหลไปคอยเหรอ
คอยไหน ใครคอย
ใครอะ ใครวะ
ก็ใครล่ะ
เฮ้ย
โทรมาทำไมล่ะ
ฮัลโหลติ่งจ๋า
โทรอยู่ดีโดนว่า
ติ่ง
ฮัลโหล โทรผิดป่ะเนี่ย
โทรผิดอะไรจ้านี่เบอร์ติ่งที่รักของพี่ไงติ่งสวยๆอ่ะ
ติ่งไหนอะ
ก็ติ่งขาวๆอ่ะ
ติ
ติ่งขาวๆอ่ะติ่งอ่ะ
ติ่งไหน ติติ
หืม
โทรโทรผิดแล้วค่ะ
ผิดอะไรเอ้ยติ่ง ติ่ง
อะไรเนี่ย
อืม
ฮะ
กินแล้วยัง
อืม
เราไปไปนั่งเราไปนั่งตรงนู้นก่อนเนอะ
อืมอืมอืม
อาหารยังไม่มาอีกเหรอรอตั้งนานแล้วอะ
นี่เดี๋ยวสั่งให้เมื่อกี้งานโทรเข้ามา
เจ็บก้นอ่ะ
ตรงตอนนั้นก็ว่างนะ
พอดี อืม นะ
เจ็บก้นอ่ะเมื่อกี้ชน
โอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ยขอโทษครับ
จริง
ใครอ่ะพี่อู๊ด พี่อู๊ดใครอ่ะ
พี่โอ๊ต ใคร
เฮ้ย
ชโด ชโดมาทำอะไรตรงนี้อ่ะไปไหนมานี่ มานี่
อะ
จะไปไหน
จะโดนมาทำอะไรตรงนี้
ว่ายน้ำ
ไปน้ำมาแล้วมานี่
เปล่าอะไรอ่ะพี่อู๊ด
อืมนี่ไงเจ้านาย
เจ้านายเลย ชื่ออะไร
นี่ใครอ่ะ
เจ้า คอย
คอย
นี่เพื่อนอ่ะ
แล้วนี่ใครนี่ใคร
ไป
เพื่อน
มาด้วยกันนี่ใคร
จะโดนี่ใคร
นี่ใคร
นี่ใครจะโด
เพื่อนเป็น เป็นตุ๊ด
เออใช่
ใช่ใช่
อะไรอ่ะพวกชะนี
เฮ้ย
พวกชะนี
เป็นก็ไม่บอกอ่ะ
ไปเป็นตุ๊ดตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เมื่อวานนี้
เมื่อ
พี่อู๊ด
เมื่อกี้เลย
เรารักกันมานานแล้ว
อืม
น่าเกลียด
อะไร
ชโด
ไปเหอะที่รัก
ไปเถอะที่รัก
เขาไม่อยากตาย
ไปไหน
ไปไปมีติ่งกัน ไปดีติ่ง
โอเค ค่ะ อ้าวไปดูละครวีคที่สองที่ห้อง living room
ตากฝนด้วยนะ